ครับ สวัสดีครับ ผมพรชัยไทรงามนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านไปดูพระสิวลีนะครับ ซึ่งเป็นพิมพ์ที่หายากอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ เป็นเนื้อตะกั่ว เนื้อชินตะกั่วนะครับ นี่ฮะ สร้างอยู่ในราวปีสอง สองสี่กว่าๆหรือยุคต้นๆของหลวงพ่อกวยนะครับ องค์พระจะมีความกว้างอยู่ประมาณสองเซน สองเซนนิดๆนะครับ และความสูงนะครับนี่ฮะ ความสูงก็อยู่ที่ประมาณเนี่ยประมาณห้าเซนนะครับห้าเซนสี่นะครับ ประมาณนี้นะฮะ อยู่ที่การตัดตัดพิมพ์นะครับนี่ฮะ เนี่ยเราต้องดูพิมพ์ทรงนะครับ พิมพ์นี้นะครับเนี่ย นี่ฮะ พระจะเป็นเนื้อชินตะกั่วนะครับนี่ฮะ เนื้อจะออกเอ่อออกดำๆนะครับนี่ฮะ ตามซอกก็จะมีเขียวๆหน่อยนะครับนี่ฮะ จะมีความเก่านะครับ ต้องดูพระนะครับ ศีรษะจะนูนนะครับ เป็นมิติเหมือนเม็ดถั่วนะครับ แล้วบริเวณตรงปากนะครับเนี่ยจะเป็นจะเป็นเว้าเข้าไปอย่างนี้นะครับ เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ ปากจะเป็นเว้าเข้าไปนะฮะ พิมพ์นี้พิมพ์มีย่ามนะครับ ถือไม้เท้านะครับ เป็นพิมพ์ทรงลีลานะครับ นี่ฮะ เนี่ยแบกกดนะครับ องค์พระจะเป็นพิมพ์โบราณนะครับนี่ฮะค่อนข้างจะหายากนะครับนี่ฮะ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะเป็นหลังลายผ้านะครับ ถ้าติดชัดๆเราจะมองเห็นนะฮะ เนี่ย จะเป็นรอยลายผ้านะครับ ติด เนี่ยต้องดูความเก่านะครับเนี่ย จะเป็นแอ่งแอ่งแอ่นลงไปอย่างนี้นะครับ เป็นแอ่งกระทะนะครับเนี่ย เนี่ย พิมพ์นี้ก็ค่อนข้างจะหายากนะครับเนี่ยพบเจอน้อยนะครับ ของหลวงพ่อกวยสร้างในยุคแรกๆนะครับ ก่อนปี สองพันห้าร้อย นะครับ หลวงพ่อกวยสร้างพระพิมพ์นี้นะครับเนี่ย เป็นเนื้อชินตะกั่วนะครับนี่ฮะ เนี่ยดูความเก่านะครับนี่ฮะ นี่ฮะ จำเอกลักษณ์พิมพ์ทรงไว้นะครับนี่ฮะ นี่ฮะ เนื้อจะเก่าได้อายุนะครับ ตามซอกก็จะมีคราบฝุ่นคราบความเก่านะครับ ตะกั่วสนิม ต่างๆนะครับเนี่ยเนื้อชินเนี่ยครับจะเห็นมองเห็นนะครับ จะออกองค์จะออกแบบ ตะกั่วจะออกดำๆหน่อยๆนึงนะครับ เพราะว่าเป็นตะกั่วเก่านะครับ แล้วตามซอกนะครับจะมีคราบเขียวๆนะครับขึ้นนะครับเนี่ย นี่ฮะ ดูการเป็นธรรมชาตินะครับนี่ฮะ ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ หากทุกท่านชื่นชอบนะครับ ฝากทุกท่านนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งติดตามไว้นะครับ เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ